ที่วัดนาปลังอำเภอปงจังหวัดพะเยาได้มีชาวบ้านนำโคตรเหล็กไหลพระล่วงที่พบจากถ้ำในป่าจากนั้นนำมามอบให้กับหลวงพ่อพระครูวรพงษ์คณารักษ์เจ้าคณะอำเภอปงเจ้าวัดวัดนาปลัง โดยเจ้าอาวาสได้เก็บรักษาไว้เพื่อให้สาธุชนทั่วไปได้ดูชมเพราะถือว่าเป็นสิ่งที่หาชมได้ยาก สำหรับโคตรเหล็กไหลที่ชาวบ้านนำมามอบให้กับวัดนาปลังมีลักษณะเป็นก้อนใหญ่หรือเหล็กไหลพระล่วงลักษณะออกสีดำดินมีความมันวาวสดใสออกสีรุ้งระยิบระยับเมื่อกระทบแสงแดดหรือแสงไฟ เมื่อยกมาดูพบว่ามีน้ำหนักและมีความเย็นและเมื่อเอาแม่เหล็กมาทดสอบลองดูดพบว่าแม่เหล็กจะดูดติดกับก้อนเหล็กไหลซึ่งสันนิษฐานและเชื่อว่าน่าจะเป็นเหล็กไหลและยังพบว่ามีก้อนเหล็กไหลย้อยอีกหนึ่งก้อนมีลักษณะเป็นก้อนแทงช่อเป็นแท่งโผล่ขึ้นมาตามก้อนเหล็กไหล ทางด้านหลวงพ่อพระครูวรพงษ์คณารักษ์เจ้าคณะอำเภอปงเจ้าวัดวัดนาปลังกล่าวว่าชาวบ้านได้นำเหล็กไหลที่พบในถ้ำมาถวายโดยได้เก็บรักษาไว้ที่วัดสำหรับเหล็กไหลนั้นเกิดจากอำนาจธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่เกิดจากธรรมชาติบวกกับตบะบารมีของเหล่าเทพพรหมฤาษีผู้ทรงฤทธิ์เหล็กไหลชนิดนี้มีพลังมากมายมีสีสันวรรณะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเนื่องจากมีชีวิตมีจิตวิญญาณมีเทพพรหมฤาษีสิงสถิตอยู่ภายในโดยเหล็กไหลชนิดนี้จะกินน้ำผึ้งผู้ที่จะครอบครองได้ต้องมีบุญวาสนาถึงจะได้ครอบครองตามความเชื่อที่สืบทอดกันมาตั้งแต่ครั้งโบราณ ปัณวิทย์อยู่ดีรายงาน นักร้องลูกทุ่งชื่อดังสามคนได้แก่สดใสรุ่งโพธิ์ทองสัญญาพรนารายณ์และทศพลหิมพานต์ซึ่งมีความเชื่อและความศรัทธาไอ้ไข่ซึ่งเป็นเทพแห่งโชคลาภและการทำมาค้าขายได้นำไอ้ไข่ที่แกะจากไม้ขนุนนำมาถวายวัดเขาแดงตำบลสาริกาอำเภอเมืองจังหวัดนครนายกจากนั้นได้มีการบวงสรวงไอ้ไข่วัดเขาแดงบริเวณใต้ต้นโพขนาดใหญ่อายุกว่าสามร้อยปีภายในวัดโดยใช้พราหมณ์ที่มีชื่อเสียงมาประกอบพิธีโดยมีการเตรียมเครื่องเซ่นไหว้ชุดใหญ่มาถวายกระทั่งเสร็จพิธีได้นำไอ้ไข่ขึ้นประดิษฐานอยู่บนศาลาของวัดเขาแดงเพื่อให้ประชาชนที่มีความศรัทธาไอ้ไข่ได้มากราบไหว้และขอพรกัน จากนั้นมีการจุดประทัด หนึ่งหมื่น นัดเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ได้นำเอาตัวเลขที่หางประทัดไปซื้อลอตเตอรี่ในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาจากนั้นก็ถูกรางวัล โดยมีนางสุนีลิมวดีอายุ หกสิบสอง ปีซึ่งเป็นชาวบ้านและเป็นแม่ครัวของวัดเขาแดงพร้อมกับนายไพโรจน์จันเพ็ญอายุ สี่สิบสาม ปีชาวจังหวัดสระบุรีซึ่งได้เข้าร่วมในพิธีบวงสรวงและนำเลขเด็ดไปซื้อลอตเตอรี่และถูกรางวัลจึงได้มาแก้บนไอ้ไข่พร้อมกับนำประทัดมาขอเลขเด็ดจากไอ้ไข่เพื่อนำไปซื้อลอตเตอรี่ในงวดต่อไป โดยได้เลขสองตัวเป็นหมายเลขห้าเจ็ดสามหนึ่งและเลขสามตัวหมายเลขเก้าแปดสองและเจ็ดเจ็ดศูนย์ สมบัติเนินใหม่ราชนนท์เนินใหม่รายงาน นายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกำหนดพื้นที่ที่จะดำเนินการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินตามที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้มีประกาศกำหนดให้จังหวัดจันทบุรีเป็นจังหวัดที่มีการสำรวจรังวัดทำแผนที่เพื่อออกโฉนดที่ดินตามแผนปฏิบัติการตามโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยทางจังหวัดมีการแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาใหม่เพื่อให้มีพื้นที่ในการกำหนดพื้นที่ที่จะดำเนินการเดินสำรวจเพื่อออกโฉนดที่ดินในแต่ละปีงบประมาณในพื้นที่นอกเขตที่ดินของรัฐทุกประเภทเช่นที่เขาภูเขาหรือที่ซึ่งมีความลาดชันโดยเฉลี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหรือที่สงวนห่วงห้ามที่สาธารณประโยชน์ที่ป่าไม้หรือที่ดินทางราชการเห็นว่าสมควรสงวนไว้เพื่อทรัพยากรธรรมชาติโดยกำหนดพื้นที่ลงในระหว่างแผนที่หรือแผนที่ภูมิประเทศในมาตราส่วน หนึ่งต่อห้าหมื่น ให้ชัดเจนและเมื่อดำเนินการแล้วเสร็จให้ทางจังหวัดจัดทำแผนผังพื้นที่ที่จะเดินสำรวจประกาศไว้ที่จังหวัดและอำเภอท้องที่เพื่อให้ราษฎรทราบล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สามสิบ วัน จรัญบรรยงเสนา รายงาน พันเอกรัฐพลอ่อนช่วยผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบห้า สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาร่วมกับทหารภายในหน่วยจัดกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบ ห้าสิบห้า ปีโดยในช่วงเช้ามีพิธีทางศาสนาทั้งศาสนาพุทธและอิสลามส่วนในช่วงบ่ายมีการจัดกิจกรรมเพื่อเชื่อมความสัมพันธไมตรีประกอบไปด้วยการแข่งขันกีฬาภายในและกิจกรรมงานเลี้ยง พันเอกรัชพลอ่อนช่วยกล่าวว่าสำหรับการจัดกิจกรรมเพื่อต้องการที่จะให้เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายได้ร่วมพลังเป็นหนึ่งเดียวมีความรักความผูกพันต่อองค์กรและเพื่อเป็นหนึ่งเดียวกันจึงได้มีการจัดกิจกรรมขึ้นทั้งนี้ทางนพค สี่สิบห้า จะมีกิจกรรมอีกหลายอย่างที่ทางหน่วยได้ทำแผนไว้แล้ว นิตยาแสงมณีรายงาน นาวาเอกอมรซื่อตรงผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือและผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้เป็นประธานการสนธิกำลังและตรวจสอบความพร้อมของยุทโธปกรณ์ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยที่ค่ายจุฬาภรณ์ตำบลโคกเคียนอำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสทั้งนี้เพื่อให้เกิดความพร้อมในการเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยในเขตพื้นที่รับผิดชอบและพื้นที่ใกล้เคียงอย่างทันท่วงทีทั้งนี้ตามคำสั่งของกองทัพเรือเรื่องศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือกำหนดหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้ให้ดำเนินการจัดตั้งเป็นศูนย์บรรเทาสาธารณภัยในพื้นที่รับผิดชอบของกองทัพเรือ ทั้งนี้เพื่อช่วยเหลือประชาชนจากภัยพิบัติทางธรรมชาติซึ่งในปัจจุบันทางศูนย์มีความพร้อมทั้งด้านยุทโธปกรณ์และความพร้อมในการปฏิบัติเพื่อทำการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่รับผิดชอบรวมสี่อำเภอ ได้แก่อำเภอบาเจาะอำเภอยี่งออำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสและอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีรวมถึงพื้นที่ใกล้เคียง ทางด้านนาวาเอกอมรซื่อตรงผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือและผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินภาคใต้กล่าวว่าการบรรเทาสาธารณภัยจะต้องมีความพร้อมที่จะต้องระดมสรรพกำลังเครื่องมือเครื่องใช้เพื่อให้การช่วยเหลือชีวิตและทรัพย์สินต่อประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถและมีประสิทธิภาพอย่างไรก็ตามการปฏิบัติการช่วยเหลือจะสำเร็จลงได้ก็ด้วยความร่วมมือร่วมใจจากทุกฝ่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชน นูอารีซายายีริรายงาน